สวัสดีครับกลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับล่าสุดนะครับ episode ที่ 24 นะครับนะฮะก็ประเด็นที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับนะฮะเป็นจริงไหมนะครับแล้วก็ กินยาหรือไม่กินยาดีนะครับนะฮะก็เป็นประเด็นคำถามที่คนไข้มาตรวจที่โรงพยาบาลก็จะพบได้บ่อยนะครับว่าผมเริ่มวัดความดันโลหิตนะครับได้สูงเป็นบางช่วงนะครับ140 150นะครับบางช่วงก็130นะครับนะอันนี้พูดถึงตัวบนนะครับนะฮะก็ถ้าเป็นแบบนี้เป็นหายมาตลอดเกือบ1ปีเนี่ยนะครับนะฮะ เวลาไปพบหมอนะครับนะฮะบางคนก็บอกให้กินนะครับบางคนก็บอกว่ายังไม่ต้องนะครับนะฮะประเด็นนี้เนี่ยจะยังไงดีนะครับนะฮะ ซึ่งเราอาจจะได้พบกับคำตอบแตกต่างกันไปนะครับ จะว่าไปแล้วแต่หมอแต่ละคนหรือว่าคนไข้แต่ละท่านเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรนะครับลองไปดูสถานการณ์ครับโอเคเช่นคุณหมอ A นะครับบอกว่ายังไม่ต้องกินครับให้ปรับพฤติกรรมไปก่อนนะฮะ คุณหมอ B อาจจะให้ความเห็นว่า ให้กินยาลดความดันโลหิตแต่ว่ากินขนาดต่ำนะครับแล้วก็ลองให้ติดตามความดันนะครับ ส่วนคุณหมอ C เนี่ยก็บอกว่า ให้กินยาลดความดันปกตินะครับหรือว่าบางท่านก็บอกว่าอย่างเงี้ยต้องกินยาลดความดัน2ตัวเลยนะครับนะฮะ คือ ความเห็นคุณหมอท่านไหนนะครับอาจจะแล้วแต่คุณหมอแต่ละท่านนะครับหรือแล้วแต่คนไข้ นะฮะ นะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเองเนี่ยนะครับนะฮะมันเป็นเพราะอะไรอันนี้เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนะครับนะฮะ ก็หลักๆคือเราต้องรู้ก่อนว่าความสำคัญของความดันโลหิตสูงคืออะไรนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆนะครับซึ่งมันก็มีตั้งแต่โรค cardiovascular นี่คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะอันนี้ก็มะเร็งถูกไหมครับเบาหวานนะครับนะฮะโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจนะครับนะฮะ โรคที่ แบบ ไม่ติดต่อแต่ว่าเป็นโรคเรื้อรังนะครับนะฮะซึ่งความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์กับการเกิด ภาวะโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดและหัวใจเป็นหลักนะครับนะฮะฉะนั้นเอาง่ายๆคือเกือบ เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับของโรคของระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับนะฮะ ซึ่ง เราก็รู้กันนะครับว่าหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะหลักนะครับที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับโดยผ่านทางระบบหลอดเลือดนะครับนะฮะซึ่งก็ตั้งแต่สมองนะครับตานะครับแล้วก็หัวใจเองก็ต้องได้รับเลือดจากหัวใจที่ไปเลี้ยงด้วยนะครับนะฮะปอดนะครับนะฮะไตรวมถึงแขนขาต่างๆนะครับนะฮะการที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็หมายความว่า หัวใจเนี่ยมันจะต้องบีบตัวแรงขึ้นนะครับแล้วก็ การที่บีบตัวแรงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ผนังหลอดเลือดนะครับเกิด ความหนาตัวหรือว่ามีแรงต้านทานนะครับจากหลอดเลือดที่มันจะยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะแข็งตัวหนาขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ยิ่งหลอดเลือดหนาขึ้นก็จะยิ่งกลับไปทำให้หัวใจเนี่ยมันต้องบีบตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ การที่ผนังหลอดเลือดหนาเนี่ยมันก็จะส่งเลือดไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆได้ไม่ค่อยดีนะครับนะซึ่ง อย่างที่รู้กันนะครับว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นเกือบปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับเขาก็มีการสำรวจมาว่าก็คือ7ใน10คนนะครับที่มีภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยก็จะตรวจพบความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะครับนะ8ใน10คนเนี่ยที่พบสมองขาดเลือดเนี่ยก็จะตรวจพบความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ มีคนนะครับเสียชีวิตนะครับจากโรคหัวใจนะครับถ้าเป็นความดันร่วมด้วยเนี่ยจะเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนปกติถึง3เท่านะครับนะส่วนโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเสียชีวิตนะครับ ก็จะมากกว่าคนปกติ4เท่านะครับนะฮะแล้วก็ส่วนโรคไตเนี่ยก็จะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนปกติ3เท่านะครับถ้าเป็นความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะครับนะฮะ ซึ่ง ปัจจัยนะครับหลักๆที่ทำให้ ความดันโลหิตมันสูงขึ้นนะครับก็มันก็เริ่มตั้งแต่ว่าการที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องกับการเผาผลาญนะครับพลังงานของร่างกายนะครับหรือบางคนก็มีการสูบบุหรี่ด้วยนะครับมีการสะสมของไขมันนะครับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นหรือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ ผนังหลอดเลือดเนี่ยนะครับมีความต้านทานเนี่ยมากขึ้นนะครับก็คือเอาง่ายๆคือจากหลอดเลือดที่มันยืดหยุ่นเนี่ยมันแข็งตัวมากขึ้นนะครับหัวใจต้องใช้แรงบีบ มากขึ้นนะครับการที่หัวใจเนี่ยมันต้องใช้แรงบีบมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ ยิ่งส่งแรงบีบมาเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะเกิด แรงดันนะครับนะฮะหรือว่าเรียกว่าความเค้นนะครับนะฮะกับผนังหลอดเลือดมากขึ้นนะครับนะฮะก็ยิ่งเอาง่ายคือปัจจัย2อย่างนี้นะครับเป็นยิ่งปัจจัยที่ส่งเสริมกันทำให้ ความดันโลหิตนะครับยิ่งสูงขึ้นเพราะหัวใจบีบตัวมากขึ้นแล้วก็หลอดเลือดก็ได้รับแรงกระทบแล้วก็ทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันหนาตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งมีปัจจัยอย่างอื่นประกอบเช่นเราสูบบุหรี่นะครับทำให้ผนังหลอดเลือดยิ่งอักเสบง่ายนะครับผนังหลอดเลือดยิ่งหนาตัวเร็วนะครับนะฮะยิ่งมีไขมัน ในเลือดสูงก็ การหนาตัวเร็วมันก็จะมีคราบไขมันมาผสมลงทำให้ยิ่งหนาตัวขึ้นไปอีกนะครับเบาหวานก็ทำให้หลอดเลือดอักเสบนะครับนะฮะแล้วก็การที่มีน้ำหนักตัวเยอะก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการที่จะเป็นเบาหวานหรือว่าไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะก็คือปัจจัยพวกนี้มันก็จะซับซ้อนทับซ้อนกันไปเรื่อยๆทำให้ หัวใจทำงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผนังหลอดเลือดหนาตัวแล้วก็แรงต้านทานเพิ่มขึ้นแล้วก็หัวใจก็จะยิ่งทำงานหนักเพื่อตอบสนองของฮอร์โมนเพื่อจะส่งเลือดไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆให้ได้ดีนะครับนะฮะ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็ ความดันเนี่ยมันก็หมายถึงว่ายิ่งความดันสูงเนี่ยแปลว่าหัวใจเนี่ยนะครับ บีบตัวนะครับแรงนะครับแล้วก็แรงที่หัวใจบีบตัวเนี่ยนะครับที่เราวัดมาได้สูงก็คือเป็นค่าบนเนี่ยนะครับแปลว่าหัวใจเนี่ยมันบีบตัวแรงนะครับถ้าความดันสูงก็คือบีบตัวแรงมากขึ้นนะครับฉะนั้นแรงกระทบต่อผนังหลอดเลือดก็จะมากขึ้นแล้วก็แรงกระทบนั้นมันก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันยิ่ง เสื่อมแล้วก็แข็งตัวเร็วแล้วก็ยิ่งทำซึ่งปกตินะครับความดันเราก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ช่วงวันแล้วก็แล้วแต่กิจกรรมนะครับโอเคครับช่วงนอนนะครับช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยความดันส่วนใหญ่ก็จะตกไปกว่าเกณฑ์ปกติเนี่ยประมาณ 10-20 นะครับนะฮะตัวบนนะฮะ ส่วนช่วงระหว่างวันเนี่ยหลังตื่นนอนเนี่ยนะครับนะฮะความดันก็จะสูงขึ้นนะครับก็คือตรงนี้นะครับเพราะว่าการตอบสนองของฮอร์โมนนะครับตามปกติของร่างกายในช่วงเช้าจะทำให้ความดันเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าช่วง ปกตินะครับนะฮะแล้วก็ระหว่างวันอันนี้ก็คงแล้วแต่ตามกิจกรรมนะครับนะฮะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าเอ๊ะบางเวลาเราวัดความดันเนี่ยมันถึงไม่เท่ากันนะครับนะฮะ นอกจากนี้นะครับค่าความดันที่ขึ้นสูงนะครับยังขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วยนะครับเช่นถ้าเราใช้ที่ รัดวัดความดันเนี่ยที่มันเล็กเกินไปนะครับนะฮะหมายถึงที่รัดแขนนะครับนะฮะค่าความดันอาจจะสูงกว่าความเป็นจริงเนี่ยประมาณ 5-10 นะครับนะฮะแขนเราห้อยหรือเกร็งนะครับก็อาจจะขึ้นได้ประมาณ 5-10 นะครับนะฮะ พูดขณะวัดนะครับนะฮะหลังไม่พิงพนักนะครับเท้าไม่อยู่กับพื้นนะครับนะฮะหรือว่านั่งไขว้ขานะครับนะฮะหรือเราอั้นปัสสาวะอยู่นะครับนะฮะ วัด ความดันจากแขนในตำแหน่งที่มันต่ำกว่าข้อศอกเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะทำให้ความดันเนี่ยมันอาจจะขึ้นได้นะครับประมาณสัก5-10นะครับนะฮะ อย่างอื่นนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือความดันเนี่ยมันเป็นการ วัดการบีบตัวของนะหัวใจนะครับฉะนั้นถ้าหัวใจที่ทำงานเยอะกว่าปกติเช่นร่างกายเราเพลียเราล้านะครับนอนน้อยกว่าปกตินะครับนะฮะหรือว่ามีอาการปวดเวียนศีรษะหรือว่าเหนื่อยจากสาเหตุใดๆนะครับนะฮะพวกนี้ก็จะทำให้ความดันเนี่ยมันสามารถขึ้นสูงมากกว่าช่วงที่ร่างกายเราปกติเนี่ยประมาณสัก10-20 ได้เลยนะครับนะฮะฉะนั้นเวลาเราวัดความดันเนี่ยก็คือถ้าจะวัดเพื่อวินิจฉัยว่าเอ๊ะเราเริ่มเป็นความดันหรือยังนะครับก็อาจจะต้อง เริ่มต้อง พยายามจำกัดปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับนะฮะอย่างไรก็ตามถ้าวันวัดแล้วได้สูงจริงๆหรือว่าวัดได้สูงค่อนข้างต่อเนื่องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ มักจะเริ่มเป็นนะครับแล้วก็ ซึ่งคำถามตามมานะครับว่าเราจะวัดความดันในรูปแบบไหนดีนะครับถึงจะบอกว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็สัมพันธ์กับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งปัจจุบันเขาก็จะแนะนำให้วัด ความดันที่บ้านเป็นหลักนะครับก็คือช่วงที่เรามีร่างกายสบายดีนะครับไม่มีภาวะที่ทำให้ความดันโลหิตสูงดังที่กล่าวมาแล้วนะครับนะฮะซึ่งก็การวัดที่บ้านเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันจะได้ค่าความดันที่แม่นยำที่สุดนะครับนะฮะอย่างอื่นก็วัดที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ออฟฟิศต่างๆที่มีเครื่องวัดความดันนะครับหรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการวัดความดันแบบ 24 ชั่วโมงคือติดตัววัดความดันแล้วก็เครื่องวัดความดันเนี่ยมันก็จะวัดเฉลี่ยให้นะครับไม่ว่าเราจะนั่งนอนเดินอะไรเงี้ยมันก็จะวัดไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันตัววัด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันก็เหมือนจะดีแล้วก็จะเป็นตัวที่เอาความดันเนี่ยมาเฉลี่ยว่าวันหนึ่งเนี่ยความดันเราสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปัญหาคือเครื่องที่วัดหรือว่าสายที่รัดเนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรนะครับคือบางทีเขาก็บอกว่ามันหลวมไปมัน เลื่อนจากตำแหน่งที่ควรจะวัดจริงๆนะครับเพราะว่าคนที่วัดก็อาจจะไม่ใช่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเพราะก็จะใส่ไว้แล้วก็กดให้เครื่องมันรันเองโดยออโต้นะครับซึ่งบางครั้งมันก็จะทำให้ค่ามันเนี่ยมันรวนได้นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังแนะนำว่าการที่วัดความดันที่บ้านเนี่ยมันจะบ่งว่าเราเป็นความดันได้ดีหรือไม่ดีมากที่สุดนะครับนะฮะซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีค่าที่มันแตกต่างกันนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้า วัดที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเอาประมาณ135 85นะครับถึงเริ่มบอกว่าเป็นความดันนะครับระยะแรกนะครับนะฮะซึ่งถ้าวัด 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเอาประมาณ130 80นะครับนะฮะก็มันอาจจะมีแยกอีกนะครับว่าเป็น วัดช่วงกลางวันนะครับหรือว่าเป็นช่วงนอนนะครับนะฮะซึ่งหลังๆเนี่ยเขาก็บอกว่าการวัดความดันช่วงนอนเนี่ยก็ถ้ามันสูงในช่วงนอนเนี่ยก็แปลว่าอาจจะมี นะครับภาวะที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมากกว่านะครับก็คือเอาง่ายคือเป็นความดันถ้าวัดแม้ว่าช่วงนอนเนี่ยแล้วความดันที่สูงเนี่ยนะครับก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันแน่ๆแล้วก็ยังเสี่ยงต่อโรคของหัวใจและหลอดเลือดมากกว่านะครับนะฮะซึ่งความดันที่สูงในช่วงนอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะสัมพันธ์กับการนอนที่ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้นอนกรนแล้วก็มีภาวะหายใจอุดกั้นเนี่ยจะทำให้ความดันในช่วงนอนสูงแล้วก็ ช่วงเช้าเนี่ยสูงนะครับนะฮะ แล้วก็การวัดที่ออฟฟิศโดยทั่วไปเวลามาโรงพยาบาลหรือตามหน่วยวัดความดันเนี่ยก็จะเอาที่ประมาณ149คำถามที่ต้องถามตามมานะครับว่าทำไมความดันโลหิตมันสูงนะครับโอเคถ้าไม่ได้มีปัจจัยที่ทำให้ความดันมันสูงอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับแล้วก็เราวัดเฉลี่ยหลายๆครั้งแล้วนะครับมันก็สูงจริงนะครับนะฮะสิ่งที่ คุณหมอมักจะต้องประเมินก็คือเรามีความเสี่ยงนะครับหรือว่ามีสาเหตุที่ทำให้เป็นความดันโลหิตสูงชัดๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามีมันก็ต้องแก้ไขไปด้วยนะครับนอกจากว่าเราจะให้ยาลดความดันแล้วเนี่ยนะครับนะฮะซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือความดันโลหิตที่สูงเนี่ยนะครับมันก็คือเกิดจากการที่หัวใจบีบตัวแรงนะครับซึ่งอาจจะบีบตัวด้วยความผิดปกติของหัวใจเองหรือว่าเป็นปัญหาของฮอร์โมนเนี่ยไปกระตุ้นมันอีกทีนะครับการที่2คือการที่หลอดเลือดนี้มีความ ต้านทานเยอะขึ้นนะครับนะฮะผนังหลอดเลือดมันเริ่มแข็งเสียความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะครับนะฮะซึ่งอันแรกเลยนะครับก็คือความที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันเริ่มเสื่อมนะครับแล้วก็เริ่มเสียความยืดหยุ่นนะครับหรือเริ่มแข็งตัวนะครับหนึ่งอันแรกเลยก็คือเรื่องของการนอนกรนนะครับปัจจุบันก้าวมาเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยสูงได้นะครับเพราะว่าพอเวลานอนกรนปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาเราหายใจขัดเนี่ยนะครับ ออกซิเจนไปเลี้ยงนะครับ ตามเลือดหรือว่าตามปอดลดลงหรือสมองลดลงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้หัวใจเนี่ยต้องพยายามทำงานหนักขึ้นนะครับในการบีบตัวเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นหรือออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ดีนะครับนะฮะอันที่2คือเบาหวานนะครับนะฮะไขมันนะครับสูบบุหรี่นะครับพวกนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมัน เริ่ม เสียความยืดหยุ่นนะครับหรือว่าแข็งตัวแล้วก็ทำให้ หลอดเลือดมัน ผิดปกติแล้วก็หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้นนะครับมากขึ้นก็จะยิ่งทำให้หัวใจมันยิ่งหนามากขึ้นไปอีกนะครับนะฮะอันที่2เลยก็คือภาวะ น้ำหนักตัวเกินนะครับนะฮะก็จะทำให้ ด้วยไขมันในช่องท้องนะครับนะฮะด้วยแรงดันของระบบต่างๆรวมถึงฮอร์โมนเนี่ยนะครับทำให้หัวใจยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นนะครับนะฮะการกรองที่ไตมีปัญหานะครับนะฮะก็ถ้าไตการกรองที่ไตหรือว่าหน่วยกรองที่ไตผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นจากสาเหตุใดๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีผลต่อระบบความดันในหลอดเลือดนะครับนะการกินเค็มนะครับนะฮะความเครียดนะครับนะฮะรวมถึงมีอาการผิดปกติที่มันกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะครับนะฮะก็ ทำให้ ฮอร์โมนนะครับที่ถูกหลั่งมานะครับทำให้ไปกระตุ้นพวกต่อมหมวกไตแล้วก็ทำให้ความดันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้นะครับนะซึ่งในบางครั้งบางคราวเนี่ยบางคนก็จะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของพวกฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการบีบตัวของหัวใจเองนะครับพวกนี้ก็จะทำให้ความดันสูงนะครับนะฮะซึ่ง อันนี้แพทย์ก็จะดูว่าเรามีสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เป็นความดันแล้วสามารถแก้ไขได้หรือเปล่านะครับถ้าอะไรสามารถแก้ไขได้ก็ต้องแก้ไขร่วมด้วยประกอบกับการรักษาหรือติดตามเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับนะฮะ โอเคครับสรุปก็คือการที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับนะฮะเวลา การปล่อยความดันโลหิตสูงไประยะยาวเนี่ยมันก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดมันเสื่อมแล้วก็ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยนะครับมัน เลือดไปเลี้ยงลดลงนะครับซึ่งเราก็รู้กันว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องมีเลือดไปเลี้ยงนะครับนะฮะซึ่งถ้าเลือดมันไปเลี้ยงน้อยลงหรือลดลงเนี่ยนะครับความเสื่อมมันก็จะเกิดขึ้นนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมองนะครับตาผิวหนังนะครับหัวใจหรือไตเองก็ตามนะครับหรือผิวหนังตามตัวเราต่างๆเนี่ยทุกตำแหน่งก็ต้องมีเลือดไปเลี้ยงนะครับ ก็คือสรุปว่า เวลาคุณหมอเนี่ยจะพิจารณาให้ยาลดความดันหรือ ไม่ให้เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงอื่นๆของระบบหัวใจหลอดเลือดเนี่ยว่าเรามีหรือเปล่านะครับเรา ความเสี่ยงนั้นเนี่ยมัน มีโรคที่สามารถที่จะชี้วัดไปได้หรือยังเช่น หลอดเลือดที่ตานะครับเริ่ม หนาตัวหรือว่าหลอดเลือดที่ตามันเริ่มผิดปกติหรือยังนะครับหลอดเลือดที่ ต้นคอหรือหลอดเลือดที่หัวใจเนี่ยผิดปกติหรือยังนะครับหน่วยการกรองไตผิดปกติหรือยังมีโปรตีนรั่วหรือยังนะครับนะฮะหรือยังไม่มีความผิดปกติดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับแต่เรามีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆของ โรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดเช่นจะเป็นเบาหวานสูบบุหรี่ไขมันซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะ ต้องควบคุมไปด้วยกับความดันก็คือมีปัจจัยเสี่ยงเนี่ย มากกว่า1อย่างหรือหลายๆอย่างเนี่ยนะครับการที่เรา กินยานะครับรวมถึงการปฏิบัติตัวอื่นๆที่ช่วยลดความดันได้นะอย่างที่เรารู้กันนะครับการที่เรากินยาลดความดันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวที่มันช่วยลดความเสี่ยงของการเกิด ภาวะแทรกซ้อนจากความดันนะครับนะฮะฉะนั้นคำถามว่าเอ๊ะทำไมแพทย์บางคนบอกว่า เราต้อง กินยาแล้วนะครับบางคนกินยาขนาดต่ำบางคนต้องกินยาขนาดปกติหรือกินยาตัว2ตัวเลยนะครับ คือการกินยาเนี่ยมันจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิด โรคหลอดเลือดและ หัวใจจากความดันโลหิตสูงที่มันเป็น อาจจะเรื้อรังหรือเป็นฉับพลันก็ตามเนี่ยนะครับนะฮะซึ่งก็ต้องดูปัจจัยอย่างอื่นประกอบไปด้วยนะครับถ้าคนที่ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอื่นเลยหรือความเสี่ยงน้อยมากๆนะครับหรืออาจจะเริ่มเป็นเนี่ยแพทย์ก็อาจจะ ให้ลองติดตามดูก่อนนะครับคุมอาหาร นะครับ ออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับ ทั่วๆไปอย่างที่เรารู้กันก็คือหรือติดตามการวัด เฉลี่ยไปก่อนว่าเอ๊ะมันสูงจริงหรือเปล่าหรือว่าตอนที่มันสูงเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงกระตุ้นมันมีปัจจัยที่ทำให้ความดันโลหิตสูงอย่างที่บอกไป อยู่แล้วก็พอวัดไปจริงๆก็โอเคสบายแล้วหลับได้ดีความดันก็ลง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่างที่บอกนะการกินยาลดความดันมันเป็นการลดความเสี่ยงของระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ถ้าไม่กินมันก็แปลว่ามีความเสี่ยงตรงเรื่องของความดันโลหิตสูงที่จะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันไม่ค่อยดีอยู่นะครับยิ่งถ้ามีเบาหวาน นะครับนะฮะหรือมีโรคไตหรือมีโรคอย่างที่บอกมาแล้วนะฮะ ก็พวกนี้เนี่ยบางครั้งมันเป็นภาวะที่ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปกันใหญ่การกินยาลดความดันมันก็จะเป็นการลดความเสี่ยงได้นะครับฉะนั้นการกินยาลดความดันหรือไม่กินเนี่ยอาจจะ พิจารณาตาม ความเสี่ยงของหัวใจและหลอดเลือดของแต่ละคนนั้นๆนะครับหรือ มีสาเหตุ ของภาวะความดันที่แก้ไขได้หรือไม่ได้นะครับบางภาวะมันแก้ไขไม่ได้ต้องติดตามไปบางภาวะเช่นยกตัวอย่างบางคนนอนกรนเนี่ยนะครับรักษานอนกรนแล้วความดันก็ดีขึ้นฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องกินยาลด ความดันก็ได้ถ้า นอนกรนถูกแก้ไขไปแล้ว นะครับนะฮะอันนี้หมอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ